มาแล้วนะครับกฎใหม่ของ Facebook อีกแล้วนะครับเป็นกฎที่ว่าด้วยเรื่องของคุณภาพเพจนะครับจะมีการให้คะแนนคุณภาพเพจ จากอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับแล้วก็สิ่งที่มันน่ากลัวก็คือว่าถ้า คะแนนคุณภาพเพจไม่ถึง2จะมีผลต่อการโฆษณาก็คือจะถูกจำกัดการโฆษณานะครับ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือเวลาที่เราขายสินค้าใน Facebook เนี่ยFacebook เขาจะรู้นะครับแล้วก็จะมีการส่ง Facebook จะส่งแบบสอบถามไปหาลูกค้าหลังจากการซื้อขายเสร็จสิ้นนะครับ นะประมาณ 2-3 สัปดาห์หลังจากซื้อขายเสร็จแต่ว่าเดี๋ยวไอเรื่องระยะเวลาเนี่ยเดี๋ยวอธิบายให้ฟังอีกทีนะทีนี้พอมีแบบสอบถามไปถึงลูกค้าลูกค้าก็จะตอบแบบสอบถามกลับมาซึ่งไอการตอบแบบสอบถามเนี่ยมันจะเป็นหนึ่งในสิ่งที่จะเอาไปรวมกับ พวกเรื่องของคอนเทนต์เรื่องของ engagement เรื่องอะไรต่างๆแล้วก็ให้ออกมาเป็นคะแนนของเพจนะครับซึ่งมีตั้งแต่0ถึง5นะครับ เพจที่ได้รับคะแนนเชิงลบบ่อยๆ Facebook จะตีว่าโฆษณาเพจเราคุณภาพต่ำนะครับแล้ว ก็จะมีผลตามมานะครับตีคะแนนตามความติชมจากลูกค้านะครับซึ่งมันจะมีผลลัพธ์ตามมานะครับ คะแนนเนี่ยมันก็จะแบ่งออกเป็น0ถึง5ใช่ไหมครับสมมติว่าเราได้4ถึง5ซึ่งมัน4ถึง5นี่คือสูงที่สุดนะครับเราจะได้คะแนนอย่างเงี้ยเนื่องจากว่าลูกค้าส่วนใหญ่ให้คะแนนในเชิงบวกเกี่ยวกับประสบการณ์ซื้อนะครับก็คือซื้อของเพจเราได้รับสินค้าแล้วได้รับรวดเร็วอะไรเงี้ยนะครับได้รับแล้วสินค้าแพ็คมาอย่างดีอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าต่ำลงมาหน่อย3ถึง4จะเป็นระดับที่ average นะครับหรือว่า ค่าเฉลี่ยนะครับอยู่ที่ค่าเฉลี่ยก็คือโอเคอ่ะโอเคไม่มีปัญหาอะไรนะครับส่วนถ้า2ถึง3เนี่ยจะเริ่มน่ากลัวแล้วนะครับก็จะมี นะครับเป็น2ถึง3นี่คือเกือบจะได้รับบทลงโทษนะครับจะมีการแจ้งเตือนผู้ลงโฆษณาผ่านอีเมลแล้วก็ถ้าสมมติว่าเป็นเหมือนกับว่า list ผลิตภัณฑ์ไว้ขายในเพจก็จะมีการแจ้งเตือนบนผลิตภัณฑ์นั้นนะครับ1ถึง2นี่คือต่ำนะครับ1ถึง2คือต่ำถ้าเพจที่อายุมากกว่า1ปีก็ยังดีหน่อยนะครับคะแนนที่อยู่ในระดับ1ถึง2เนี่ยจะถูกลงโทษก็คือว่าโฆษณาของเพจจะเข้าถึงคนน้อยลง ด้วยเงินเท่าเดิมนะเมื่อก่อนยิง100เห็นคนเห็น 1,000 ถ้าคะแนนเพจ1ถึง2เนี่ยก็จะอาจจะเห็นแค่700-800อะไรอย่างงี้ผมก็ไม่รู้ตัวเลขนะแต่ว่ามันจะลดลงนะครับส่วนเพจที่อายุน้อยกว่า1ปียิ่งแย่หนักเลยถ้าคะแนนต่ำกว่า2เนี่ยอาจจะไม่ได้รับอนุญาตให้ยิงแอด นะครับระยะเวลาของอายุเพจก็คือนับตั้งแต่วันที่สร้างเพจ นะครับทีนี้ถ้าต่ำกว่า 1 ไม่ว่าจะอายุไม่ว่าเพจจะอายุ น้อยหรือมากกว่า 1 ปีก็ตามนะครับเพจก็น่าจะไม่สามารถยิง ad Facebook ได้นะครับ ซึ่งไอคะแนนต่ำกว่า 1 เนี่ยก็จะมาจากคำติชมในเชิงลบที่ Facebook ได้รับจาก การส่ง แบบสอบถามไปหาลูกค้าของเรานะครับ ทีนี้สิ่งที่ต้องทำคืออะไรนะครับ อย่างแรกก็คือระบุระยะเวลาส่งสินค้า Facebook เขาก็จะได้รู้ว่า เขาควรจะส่งแบบสอบถามไปหาลูกค้าเราเมื่อไหร่นะครับ สมมุติว่าสินค้าเราเป็นสินค้าที่ใช้เวลาส่งนาน เราก็ระบุไป Facebook จะได้ไม่ส่งแบบสอบถามไปก่อน ซึ่งมันก็จะมีแนวโน้มที่ลูกค้าก็จะ feedback มาไม่ดีใช่ไหมครับ ยังไม่ได้ของเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อีกเรื่องนึงก็คือถ้าเราเป็นเพจที่ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับการขายของ เราสามารถส่งเรื่องให้ยกเลิกการคำนวณคะแนนของเพจได้นะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีดูคะแนนและตั้งค่ากันนะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ สามารถคลิกลิงก์แล้วก็เข้าไปได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเชื่อมต่อกับบัญชีที่ใช้เกี่ยวกับที่ใช้ยิง ad อยู่แล้วนะครับ พอคลิกลิงก์ปั๊บมันก็จะเข้าไปที่หน้านั้นเลยนะครับ อ่ะมันก็จะมาที่หน้านี้นะครับ ถ้าคลิกลิงก์ซึ่งจริงๆแล้วหน้านี้คือหน้า Ad Manager หน้า Account Quality นั่นเองนะครับ เป็นเมนู ที่อยู่ใน Ad Manager นะครับ ทีนี้ผมไม่แน่ใจว่าเวลาคลิกลิงก์เนี่ยแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าใช้บัญชีอะไรยิง ad แล้วก็เชื่อมบัญชีไว้ยังไงนะครับ ถ้าเกิดเป็นบัญชีส่วนตัวดูทางซ้ายมือมันจะ อยู่ที่แท็บ Facebook Account เนี่ยนะครับ เหมือนของผมเนี่ยพอคลิกปั๊บมามันก็จะเป็นบัญชีส่วนตัวอย่างนี้นะครับ ถ้าใครมีบัญชีธุรกิจก็มันจะ มีตัวเลือกนี้นะครับ ก็แล้วก็ถ้าใครใช้ตัวบัญชีธุรกิจเนี่ยในการยิง ad เหมือนอย่างผมผมไม่ได้ใช้บัญชีส่วนตัวเนี่ยบัญชีของผมก็มีเนี่ยโดนปิดตัวอะไรก็ช่างมันไม่ได้สนใจนะครับ ผมใช้บัญชียิง ad นะครับผมใช้บัญชีธุรกิจก็จะมาคลิกตรงนี้นะครับ บัญชีธุรกิจนะครับ อ่ะทีนี้ ในหน้านี้นะครับ ก็มันก็จะมีตัว quality ของ ad account ตรงนี้นะครับ อันนี้ผมจะอธิบาย ผมจะไม่อธิบายนะ ก็คือว่าเข้าไปดูได้ ในบทเรียนของคอร์สนะครับ account quality นะครับ แต่ว่าสิ่งที่มันอัปเดตขึ้นมาคือด้านล่างนี้ครับ ตรงเพจนะครับ เพจตรงนี้นะครับ กด see more ปั๊บก็จะเห็นเพจทั้งหมดของเรา ซึ่งตรงนี้แหละครับที่คือผมไม่แน่ใจว่าก่อนหน้านี้มันมีตรงนี้หรือเปล่า แต่ณวันนี้มันมีอันนี้แล้ว แล้วเราก็สามารถกดเข้าไปได้ แล้วผมก็จะกดเข้าไปที่ เนี่ยครับเพจของผมนะครับ ทีนี้สิ่งที่มันขึ้นมาแจ้งก็คือบอกว่าเขายังไม่มีข้อมูล feedback จากลูกค้ามากพอนะครับ ก็ เขาก็จะค่อยๆ collect หลังจากที่เราขายของไปขายของไปนะครับ แต่ว่าอย่างของผมอ่ะไม่ค่อยได้ขายของที่ใน Facebook ก็คิดว่าคงไม่ได้มีอะไรตรงนี้มานะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ เขาก็จะมีอธิบายว่าเรื่องของ feedback score เนี่ยมันมาจากไหนนะครับ คะแนนตรงนี้มาจากไหนเขาก็อธิบายไว้เหมือนที่ผมอธิบายให้ฟังเมื่อกี้นะครับ ทีนี้ สิ่งที่เราดำเนินการนะครับทางขวามือนี้ set your delivery speed นะครับก็คือให้ตั้งค่าระยะเวลาจัดส่งก็คลิกตรงนี้เลยนะครับตั้งระยะเวลาจัดส่งเช่นเราจะมักใช้เวลาจัดส่ง 1 อาทิตย์ 2 อาทิตย์ก็ตั้งไปนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็ตั้งประเทศไทยใช่ไหมฮะ Thailand เข้าไปปุ๊บแค่นี้ก็จบนะครับกด save ปุ๊บก็เสร็จนะครับอันนี้ผมไม่ตั้งนะเพราะผมไม่ค่อยได้ขายของใน Facebook นะครับทีนี้ ถ้าเราไม่ได้ขายของออนไลน์ก็เราก็มา request review ตรงนี้เลยว่าบอกว่าเราไม่ได้ขายของออนไลน์ไม่ได้ขายของนี่นะไม่ต้องคำนวณคะแนนเพจฉันเราจะได้ไม่ถูกคำนวณคะแนนนี้แล้วก็ไปมีความเสี่ยงที่จะคะแนนต่ำนะครับก็สามารถคลิกตรงนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนิดนึงว่าที่บอกว่าเอ๊ะขายของในเพจ Facebook รู้ได้ยังไงอะไรยังไงนะครับ ผมพาเข้าไปดูที่เพจของ Income in Click Thailand นะครับแล้วก็ผมจะมาที่ Setting ตรงนี้นะครับแล้วก็ที่ Template and Tab นะครับจะเห็นว่า เนี่ยครับเพจของผมจะใช้งานช็อปอยู่เขาก็จะมองเบื้องต้นเลยว่าเอ้ยอันนี้น่าจะเป็นเพจขายของนะครับผมเลยมีหน้านี้โผล่ขึ้นมาโดยอัตโนมัตินะครับทีนี้ ถ้าใครในช็อปมีสินค้าอยู่เนี่ยก็แน่นอนนะครับอันนี้คือเรื่องที่ 1 เรื่องที่ 2 ที่ Facebook รู้ว่าเราขายสินค้าใน Facebook ก็คือ จะเป็นเรื่องของการ เวลาแบบ inbox ใช่ไหมแชท inbox เนี่ยคือสิ่งที่คนไทยชอบที่สุดแล้วก็ใช้กันเยอะที่สุดก็คือการเนี่ยครับ ปิดการขายใน inbox นะครับมีการมากดเก็บเงินอะไรตรงเนี้ยเนี่ยวิธีตรงเนี้ย Facebook รู้แน่นอนว่ามีการขายของแล้วก็ขายซื้อขายกันไปแล้วนะครับ Facebook เขาก็จะ ตามไปส่งแบบสอบถามนะครับ ทีนี้กลับมาตรงนี้นิดนึงบางทีอาจจะมีการหัวหมอว่าเฮ้ยได้อย่างนั้นน่ะเรา request review ไปเลยได้ไหมว่าเอ้ยเพจเราไม่ได้ขายของก็คิดว่า มันก็ได้ครับแต่ว่า Facebook เขาก็1ก็คือเขาก็มีสิทธิ์ที่จะรู้นะครับแล้ว2ที่สำคัญกว่านั้นก็คือว่าเวลาที่มันเกิดการออกกฎใหม่อย่างเงี้ยนอกเหนือจากที่มันเป็นข้อเสียแล้วมันมีข้อดีด้วยนะครับข้อดีก็คือว่าถ้าเราทำได้ดีนะครับถ้าเราทำได้ดีถ้าเรา maintain healthy feedback score ได้ดีเนี่ย เราก็จะได้ประโยชน์จากมันก็คือแอดของเราก็จะวิ่งดีวิ่งไปหาคนที่มีแนวโน้มจะซื้ออะไรแบบนี้นะครับ มันก็ไม่ได้มีแต่ข้อเสียเนาะและแน่นอนว่ามันมีข้อเสียก็สิ่งนี้จริงๆแล้วมันก็เป็นสิ่งที่มาช่วยให้ธุรกิจพยายามตั้งใจ ทำสิ่งที่ดีให้กับลูกค้านะครับเพราะฉะนั้นถ้าถามผมก็เราทำตามที่ Facebook ต้องการก่อนเพราะเรายังใช้ประโยชน์จากเขาอยู่นะเป็นพึ่งพาเขาอยู่ก็พยายามทำตามกฎของเขาจะดีกว่านะครับโอเคก็คิดว่าอันนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับการอัปเดตตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครได้เห็นตัว feedback data Customer Feedback Score ของตัวเองแล้วเป็นยังไงอะไรบ้างก็มาแชร์กันได้นะครับขอบคุณมากครับ